สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 25 เดือนมกราคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ ซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาเพื่อขอดูรีวิวก่อนได้เลย ในส่วนของตัวห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีนะครับ เป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าว TPSL ชัดเจน แล้วก็มี win rate เกินกว่า 80% ACY Securities นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศออสเตรเลีย สามารถเทรดบิตคอยน์ได้ และที่สำคัญคือค่า spread ถูกมาก Eightcap นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่ 1 ในประเทศออสเตรเลียในเรื่องเสถียรภาพของราคา
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผมสำหรับการสรุปข่าวสารในช่วงค่ำคืนนี้ โดยรวมก็ยังไม่ถือว่ามีข่าวใหม่อะไรมากมายนะครับ แต่มันจะมีอยู่ข่าวหนึ่งนักลงทุนที่อาจจะช่วยยกระดับให้กับตลาดเนี่ยปรับตัวกลับขึ้นมาฟื้นได้ทั้งหมด รวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำด้วยนะครับ มันก็คือข่าวที่ว่าคุณโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะเซ็นคำสั่งนะครับประธานาธิบดีในค่ำคืนนี้ที่จะถึงครับทุกท่านตามช่วงเวลาที่กระผมแจ้งไปคือ ตี 3:45 นาทีบางคนถามต่อว่าแล้วการเซ็นคำสั่งพิเศษในที่นี้เนี่ยมันเป็นการเซ็นเรื่องของอะไรนะครับวันนี้คุณโจไบเดนนะครับจะเซ็นคำสั่งพิเศษในหัวข้อ Buy American ครับทุกท่าน Buy American ในที่นี้หมายถึงว่าทางภาครัฐเนี่ยนะครับผมจะเข้าไปทำการช่วยซื้อสินค้าต่างๆนะครับไปขยับขยายไปกระตุ้นภาคการผลิตครับผมทั้ง 50 รัฐเลยนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของตัวสำนักข่าวไม่ได้มีการระบุแต่อย่างใดนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้าไปซื้อสินค้าตัวไหนบ้างแต่ก็แน่นอนครับจัดว่าเป็นหนึ่งโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเมื่อมีการกระตุ้นแล้วอาจจะส่งผลดีให้กับในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำรวมถึงตลาดฟิวเจอร์สหรัฐก็เป็นได้เหมือนกันครับอย่างไรก็ตามครับก่อนจะถึงช่วงเวลาดังกล่าวนักลงทุนก็ระมัดระวังในเรื่องของตัวข่าวนอกตารางด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาแต่อย่างใดครับในส่วนของตัวข่าวล่าสุดนะครับก็จาก Forex Life แจ้งเข้ามาว่าทางฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับรายงานว่าไม่ค่อยพึงพอใจกับบริษัท AstraZeneca สักเท่าไหร่ โดยมีสาเหตุที่ว่า AstraZeneca ก่อนหน้านี้ได้มาขอทางฝั่งสหภาพยุโรปว่าขอ delay หน่อยแล้วกันนะในเรื่องของการส่งวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะส่งให้ก็เลยทำให้ในส่วนของตัวสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ค่อยพึงพอใจนะครับเตรียมที่จะทำการวิดีโอคอลกันเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ 11:30 GMT เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นข่าวใหม่จริงๆนั่งจุนครับช่วงประมาณ 6:30 นนะครับตามเวลาประเทศไทยอ๋อโอเคครับปัจจุบันน่าจะทำการคุยกันอยู่ครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ